มาดูขั้นตอนการติดตัวล็อคไกปืนฝากระเป๋าหนังแท้ แบ่งกึ่งกลางฝากระเป๋าแล้ว mark จุดที่เราต้องการตอกเจาะรูด้วยตัวเจาะรูที่เจาะมีขนาดความโตอยู่ประมาณสามมิลนะฮะตอกทั้งสองรูเลยล็อกไกปืนที่ใช้จะเป็นตัวล็อกที่ตัวใหญ่ที่สุดนะฮะแล้วก็ใช้หมุดย้ำเบอร์แปดเป็นหมุดย้ำสองหน้านะครับใส่เข้าไปก่อนทั้งหน้าและหลัง การตอกหมุดย้ำนะครับเราจะต้องหาแผ่นเหล็กหรือโลหะแข็งๆรองไว้ด้านล่าง เพื่อการตอกจะได้ออกมาสวย ทั้งสองด้านก็มาเจาะรูอีกด้านหนึ่งนะครับใช้ไม้รองตอกเจาะรูเหมือนเดิมวิธีเดิม รูตอกจะอยู่ความโตอยู่ที่สามมิลแล้วแต่เรานะครับตัวนี้ไม่กำหนดตายตัวว่าคุณจะใช้ รูตอกขนาดไหนไซส์ไหนไม่ต้องคิดยากนะครับเอาแบบง่ายๆมีไซส์ไหนตอกไซส์นั้นใส่หมุดย้ำทั้งสองด้าน แล้วใช้แผ่นเหล็กรองตอกนะครับรองด้านล่างตอกหมุดย้ำไปไม่ต้องแน่นมากไม่ต้องแรงมากนะครับเดี๋ยวจะหัก ตอกพอเบาๆก็เสร็จเป็นที่